ค่ะวันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆชาวพระเครื่องทุกท่านเลยนะคะพี่ๆจ๋าวันนี้นะคะก็มาพบกับน้องนิชาพระบ้านนะคะสนใจติดต่อนะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สองนะคะโทรได้ add ไลน์ได้นะคะเป็นเบอร์เดียวกันนะคะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะวันนี้นะคะก็เป็นรายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะมีค่าจัดส่งนะคะบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆมีค่าจัดส่งนะคะ ห้าสิบบาทนะคะต่อ ต่อ หนึ่งถึงสอง รายการนะคะพี่ๆสามรายการส่งฟรีนะจ๊ะพี่ๆสามรายการส่งฟรีนะคะสนใจรายการไหนนะคะติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทนะคะสามรายการส่งฟรีนะจ๊ะพี่ๆติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะถ้าไม่ ถ้าไม่ถึงสามรายการนะน้องขอคิดค่าส่งนะคะบ้านละห้าสิบบาทนะคะพี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อน้องได้เลยนะคะพี่ๆสำหรับวันนี้นะคะก็มีพระมาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะ อี พี ที่หนึ่งสามศูนย์นะคะพี่ๆ อี พี ที่หนึ่งสามศูนย์นะคะรายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทนะคะ รายการที่หนึ่งนะคะพี่ๆเป็นพระพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะเดี๋ยวน้องขอขยับไฟนิดนึงนะจ๊ะพี่ๆจ๋า น้องขอขยับไฟนิดนึงนะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่พระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะนี่นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะของหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆต่อมานะคะรายการที่สองนะคะพี่ๆรายการที่สองนะคะเป็นพระปิดตาเหมือนกันนะคะรายการนี้ก็เป็นพิมพ์ของหลวงพ่อแก้วเหมือนกันนะคะรายการนี้นะคะเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะรายการละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะสามรายการส่งฟรีให้เลยนะคะพี่ๆจ๋าสามรายการน้องส่งฟรีเลยนะคะสนใจรายการไหนนะคะติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสนใจรายการไหนติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะรายการนี้นะคะเป็นรายการที่สองนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สองนะคะเป็นพระปิดพระปิดตาพิมพ์ปั้นหลวงพ่อแก้วนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สาม รายการที่สามนะคะพี่ๆจ๋าเป็นพระหลวงพ่อปานนะคะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อปานขี่ครุฑนะคะรายการนี้นะคะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะหลวงพ่อปานขี่ครุฑใหญ่นะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะสนใจนะคะสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะราคาแบ่งปันให้พี่ๆเลยนะจ๊ะรายการนี้นะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สามนะคะเป็นหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ครุฑใหญ่นะคะพี่ๆต่อมารายการที่สี่ รายการที่สี่เป็นพระนางพญานะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระนางพญานะคะ พิมพ์สังคตินะคะ รายการนี้นะคะ กุวัดนางพญานะจ๊ะพี่ๆกุวัดนางพญานะคะ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สี่นะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ห้า รายการที่ห้าเป็นพระคงลำพูนนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้านะคะพี่ๆเป็นพระคงลำพูนนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ พระคงลำพูนนะคะ รายการที่ห้านะคะพี่ๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่หก รายการที่หกนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระรอดนะคะพระรอดลำพูนเนื้อแดงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระรอดลำพูนนะคะ เนื้อแดงนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ห้าไอรายการที่หกนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่หกนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆต่อมารายการที่เจ็ด รายการที่เจ็ดเป็นพระรอดลำพูนเนื้อสีขาวนะคะ สวยๆอย่างนี้นะคะพี่มีคำเก่ามีครอบมีคราบความเก่าแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะพี่ๆพระรอดลำพูนเนื้อขาวนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆแอดไลน์กันมาได้เลยนะคะ พูดคุยกันได้นะคะ สอบถามกันได้นะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์มาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระรอดลำพูนนะคะ เนื้อขาวนะคะ พี่ๆรายการที่เจ็ดนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่แปด รายการที่แปดเป็นพระผงสุพรรณนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่แปดนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่แปดนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ เป็นพระผงสุพรรณนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่แปดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่เก้า รายการที่เก้านะคะ เป็น พระปิดตานะคะ ของหลวงปู่รอดนะคะ รายการนี้นะคะ วัดโคนอนนะคะ เป็นพิมพ์ไม้แกะนะคะ พี่ๆเป็นไม้แกะนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ เป็นไม้แกะนะคะ พี่ๆสวยๆเลยนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ เป็นไม้แกะนะคะ ของหลวงปู่รอดนะคะ เป็นไม้แกะพระปิดตาของหลวงปู่รอดวัดโคนอนนะคะพี่รายการนี้เป็นรายการที่เก้านะคะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ ต่อมารายการที่สิบ รายการที่สิบนะคะพี่ๆเป็นพระกำแพงกีบบัวนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้นะคะ พี่พระกำแพงกีบบัวนะคะ พี่ๆสวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบนะคะพี่พระกำแพงกีบบัวนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าติดต่อน้องนิชากันได้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบเอ็ด รายการที่สิบเอ็ดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อทองสุขนะคะ รายการนี้นะคะ ของวัดตโนดหลวงนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ โบราณโบราณเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ เขาเรียกว่ารูปหล่อรุ่นแรกนะคะ ของหลวงพ่อทองสุขวัดตโนดหลวงนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆโบราณโบราณเลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆ ต่อมารายการที่สิบสอง รายการที่สิบสองนะคะ เป็น รูปหล่อนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรูปหล่อเตารีดนะคะ เนื้อทองเนื้อเหลืองนะคะ รายการนี้นะคะ เนื้อเหลืองนะคะ ของหลวงปู่ทวดนะคะ รายการนี้ของหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ เขาเรียกว่าเตารีดหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เนื้อจะออกเหลืองๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเนื้อจะออกเหลืองๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สิบสองนะคะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ ต่อมารายการที่สิบสาม รายการที่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้นะคะ เหรียญเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆ เก่าๆเนื้อถึงยุคแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสามนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สิบสี่ รายการที่สิบสี่นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ พี่ๆจ๋ารายการนี้นะคะ เป็นเหรียญของหลวงพ่อกั่นนะคะ รายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกั่นนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ แจ้งแจ้ง อี พี น้องแล้วก็แจ้งนำแจ้งรายการที่เท่าไหร่นะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบสี่นะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สิบห้า รายการที่สิบห้านะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อหลวงพ่อโตวัดพนัญเชิงนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพี่ๆเป็นเหรียญของหลวงพ่อโตนะคะ วัดพนัญเชิงนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะพี่ๆรายการที่สิบห้านะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบห้านะคะต่อมารายการที่สิบหก รายการที่สิบหกนะคะพี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นของหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ น้องมาแบ่งปันให้พี่ๆในราคาพิเศษเลยนะจ๊ะพี่ๆในราคาพิเศษเลยนะจ๊ะรายการละสองร้อยบาทนะคะพี่ๆสามรายการส่งฟรีนะจ๊ะพี่ๆรับสามรายการส่งฟรีนะจ๊ะสนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะพี่ๆคะอันนี้เป็นเหรียญของหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบหกนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบเจ็ด รายการที่สิบเจ็ดนะคะ เป็นเหรียญเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้นะคะ วัดละหารไร่ระยองนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะเป็นเหรียญเป็นเหรียญเขาเรียกว่าเหรียญเจริญพรนะคะพี่ๆของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่นะคะสองห้า สองห้าหนึ่งศูนย์นะคะพี่ๆสองห้าหนึ่งศูนย์นะคะเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เรียกว่าเหรียญเจริญพรนะคะ ของหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเจ็ดนะคะพี่ๆต่อมารายการที่สิบแปด รายการที่สิบแปดนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ ของหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะคะ ของหลวงพ่อฉุยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะของหลวงพ่อฉุยนะคะ รายการนี้นะคะ วัดคงคารามนะคะพี่ๆวัดคงคารามของหลวงพ่อฉุยนะคะ สวยๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ เหรียญหล่อเก่าๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบแปดนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ พี่ๆรายการที่สิบแปดนะคะ ต่อมารายการที่สิบเก้า รายการที่สิบเก้านะคะ พี่เป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ วัด วัดพะเนียงแตกนะคะ รายการนี้นะคะ มีคราบความเก่านะคะคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะเขาเรียกว่าเหรียญหล่อหลวงพ่อทานะคะ รายการนี้นะคะ วัดพะเนียงแตกนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่สิบเก้านะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการที่สิบเก้านะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบ รายการที่ยี่สิบนะคะ เป็นพระประธานนะคะ เป็นพระประธานใหญ่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้นะคะ เป็นพระประธานนะคะ พระประธานใหญ่หลวงพ่อเนียมวัดน้อยนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบนะจ๊ะสวยๆเก่าๆแบบนี้นะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะพระบ้านพระเหมานะคะ น้องเอามาแบ่งปันให้พี่ๆนะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบเอ็ด รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระมเหสวนหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆพระมเหสวนนะคะ ของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงหาน้องนิชากันได้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะเขาเรียกว่าพระมเหสวนนะคะ ของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะคะ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสองนะคะ รายการที่ยี่สิบสองนะคะ เป็นเหรียญเหรียญหล่อนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเหรียญหล่อจอบใหญ่นะคะ ของหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ หลวงพ่อไปวัดกำแพงนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะคะ รายการนี้นะคะ จอบใหญ่นะคะ พี่ๆเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อไปนะคะ เป็นจอบใหญ่โบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสาม รายการที่ยี่สิบสามนะคะ เป็นเหรียญหล่อนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระลีลานะคะ ของหลวงพ่อสุของหลวงพ่อสวงวัดชีปะขาวหายนะคะ ออกวัดชีปะขาวนะคะ พี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นเหรียญหล่อพระลีลานะคะ ของหลวงพ่อสวงนะคะ วัดชีปะขาวนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ พี่ๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆโบราณโบราณแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ พี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสามนะคะ ต่อมารายการที่ยี่สิบสี่ รายการที่ยี่สิบสี่เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ เก่าๆแบบนี้เก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบสี่นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่ไข่วัดเชิงเลนนะจ๊ะต่อมานะคะ รายการต่อมานะคะ รายการที่ยี่สิบห้า รายการที่ยี่สิบห้าเป็นพระปกห้านะคะ ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ รายการนี้นะคะ จิ๋วแต่แจ๋วแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจิ๋วจิ๋วแบบนี้นะคะ แต่สวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นพระปกห้านะคะ รายการนี้นะคะ พระปกห้านะคะ ของหลวงพ่อโบ้ยวัดมะนาวนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบห้านะคะพี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบหก รายการที่ยี่สิบหกเป็นพระปิดตาหล่อโบราณนะคะ พี่ๆไม่ทราบที่นะคะ อยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆอยู่ในกรอบสวยงามแบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระปิดตาเก่านะคะ ไม่ทราบที่นะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปิดตาหล่อเก่าๆไม่ทราบที่เลยนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นรายการที่ยี่สิบหกนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้นะคะ พี่ต่อมารายการที่ยี่สิบเจ็ด รายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นพระเลี่ยงนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระเลี่ยงหม้อกุประตูลี้นะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะเขาเรียกว่า เขาเรียกว่าพระเลี่ยงหม้อนะคะ กุประตูลี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ พี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเจ็ดนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่ยี่สิบแปด รายการที่ยี่สิบแปดนะคะ เป็น พระพระแหวกพระหลวงพ่อกวยนะคะ รายการนี้นะคะ พิมพ์แหวกม่านนะคะ พี่ๆเป็นพิมพ์แหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ เก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นแหวกม่านหลวงพ่อกวยนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบแปดนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่ยี่สิบเก้า รายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จเจ็ดชั้นนิยมนะคะ รายการนี้นะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ รายการนี้นะคะเจ็ดชั้นนิยมนะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่ยี่สิบเก้านะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะเจ็ดชั้นนิยมนะจ๊ะพี่ๆจ๋า ต่อมารายการต่อมารายการที่สามสิบ รายการที่สามสิบนะคะ เป็นพระเป็นพระอุ้มบาทนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นพระปางอุ้มบาทนะคะ เก่าๆแบบนี้ของหลวงพ่อภูวัดอินนะคะ รายการนี้นะคะ ของหลวงปู่ภูวัดอินนะคะ พี่ๆเป็นปางอุ้มบาทนะคะ เก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะ รายการนี้นะคะ รายการที่สามสิบนะคะ พี่ๆสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะคะ พี่ๆจ๋าต่อมารายการที่สามสิบเอ็ด รายการที่สามสิบเอ็ดนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ปั้นนะคะ ของหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันนะคะ รายการนี้นะคะ มีจานยันมาเต็มองค์แบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋ามีจานยันด้านหลังเต็มองค์แบบนี้เลยนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้นะคะ มีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆมีคราบความเก่าขององค์พระแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆจ๋ารายการละสองร้อยบาทนะจ๊ะพี่ๆสามรายการน้องส่งฟรีนะจ๊ะพี่สามรายการน้องส่งฟรีนะคะสองรายการหรือหนึ่งรายการนะคะ น้องขอคิดค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆสองรายการหนึ่งละหนึ่งรายการสองรายการน้องคิดค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆสนใจรายการไหนติดต่อกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมานะคะ รายการต่อมานะคะ เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะพี่ๆรายการที่สามสิบสองนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ เป็นตะกรุดของหลวงปู่เอี่ยมนะคะ รายการนี้นะคะ วัดสะพานสูงนะคะ สวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสวยๆเก่าๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะคะ สวยๆแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสองนะคะ พี่ๆต่อมารายการที่สามสิบสาม รายการที่สามสิบสามนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นตะกรุดนะคะ ของหลวงพ่อปานวัดบางเฮียนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงกันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆสายด่วนสายตรงกันเข้ามาได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้สวยๆแบบนี้เลยนะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อปานนะคะ วัดบางเฮียนะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้เป็นรายการที่สามสิบสามนะคะ อยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆต่อมารายการที่สามสิบสี่รายการที่สามสิบสี่นะคะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อจีนวัดท่าลาดนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อตะกั่วนะคะ รายการนี้นะคะ เป็นเนื้อตะกั่วเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะพี่ๆเก่าๆเก็บๆแบบนี้เลยนะจ๊ะสนใจนะคะ สายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสายด่วนสายตรงมาหาน้องนิชากันได้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ เก่าๆแบบนี้เลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะ เป็นรายการที่สุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะจ๊ะพี่ๆตะกรุดรายการนี้ก็เป็นรายการสุดท้ายนะคะ รายการที่สามสิบสี่นะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ฝากช่องทางนะคะ การติดต่อหาน้องนิชานะคะ ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เก้า สอง สี่ ห้า เจ็ด สอง นะคะ โทรได้แอดไลน์ได้นะคะ เป็นเบอร์เดียวกันนะคะ พี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆทุกรายการเลยนะคะ รับประกันพาร์ทตรงปกทุกรายการนะคะ สนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันได้เลยนะคะ พี่ๆสำหรับ อี พี วันนี้นะคะ ก็เป็น อี พี ที่หนึ่งสามศูนย์นะคะ พี่ๆรายการละสองร้อยบาทนะคะ พี่ๆสองรายการละสองร้อยบาทนะคะสามรายการส่งฟรีนะจ๊ะพี่ๆจ๋าสามรายการส่งฟรีนะคะหนึ่งถึงสองรายการนะคะ น้องขอคิดค่าส่งบ้านละห้าสิบบาทนะจ๊ะพี่ๆหากพี่ๆสนใจรายการไหนนะคะ ติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะอยากได้รูปเพิ่มเติมแอดไลน์มาสอบถามน้องนิชากันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ น้องก็ขอกราบลาพี่ๆไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ